สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ พบกับครูปูเหมือนเดิมค่ะ เราพบกันในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ เราพบกันเหมือนเดิมนะคะ กับชั้นป.6 นั่นเองค่ะ เราพบกันวันนี้หนังสือเล่มเดิมเลยนะคะ เราไปทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เรามาทบทวนบทเรียนนะคะในเรื่องของทักษะนะคะ ทักษะหมายถึงความชำนาญ ซึ่งการประดิษฐ์ชิ้นงานต่างๆนั้นนะคะ ก็จำเป็นต้องใช้ทักษะหลายๆอย่างนะคะ ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นทักษะการตัด การเจาะ หรือว่าการทาสี ส่วนของทักษะการตัดนะคะ เป็นความชำนาญในการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือในการตัดวัสดุต่างๆนะคะ ตัดให้ขาดออกจากกันค่ะ ส่วนทักษะการเจาะนั้นนะคะ เป็นความชำนาญในการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือที่มีความแหลมคมนะคะ สามารถเจาะวัสดุต่างๆให้เป็นช่องหรือว่าเป็นรูค่ะ ส่วนทักษะการทาสีหรือเพ้นท์นะคะ เป็นความชำนาญในการใช้สีชนิดต่างๆนะคะ และอุปกรณ์ทาสีค่ะ เพื่อตกแต่งชิ้นงานให้สวยงามนั่นเองค่ะ เรามาดูในเรื่องของแผนภาพความคิดนะคะ แผนภาพความคิดเป็นการถ่ายทอดความคิดหรือข้อมูลต่างๆนะคะ ในภาพรวมเพื่อแสดงการเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ระหว่างความคิดหลัก ความคิดรอง และความคิดย่อยที่สัมพันธ์กันค่ะ และใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ โดยนำเสนอเป็นข้อความสัญลักษณ์ ภาพ สี และเส้นนะคะ ในส่วนของแผนภาพความคิดนั้นนะคะ ก็จะมีแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมค่ะ แสดงให้เห็นการเชื่อมโยงของข้อมูลเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ระหว่างความคิดหลัก ความคิดรอง และความคิดย่อยที่สัมพันธ์กันค่ะ ส่วนแผนภาพความคิดแบบขั้นบันไดนะคะ แสดงให้เห็น ลำดับขั้นตอนในการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จสิ้นนั่นเองค่ะ ส่วนแผนภาพความคิดแบบปฏิทินนะคะ แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการหรือวิวัฒนาการของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอดีตไปสู่ปัจจุบันและอนาคตค่ะ วันนี้เรามาดูในส่วนของกระบวนการงานประดิษฐ์กันค่ะ กระบวนการที่1นะคะ การกำหนดปัญหาและความต้องการค่ะ เป็นการกำหนดสิ่งที่เราจะประดิษฐ์นะคะ เพื่อแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการค่ะ ส่วนกระบวนการที่2นะคะ การรวบรวมข้อมูลนั่นเองค่ะ เป็นการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์หรือวิธีการแก้ปัญหาที่กำหนดไว้นะคะ จากแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ นิตยสาร เว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วนำมาเขียนเป็นแผนภาพความคิดนะคะ เพื่อนำมาใช้ในการพิจารณาเลือกแนวทาง หรือ วิธีการที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาค่ะ กระบวนการที่3นะคะ การเลือกวิธีการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการค่ะ เป็นการตัดสินใจเลือกแนวคิดหรือวิธีการที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ในการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ มาเปรียบเทียบและวิเคราะห์จนได้ข้อสรุปนั่นเองค่ะ ส่วนกระบวนการที่4นะคะ การออกแบบนั่นเองค่ะ เป็นการร่างภาพนะคะ สิ่งที่ต้องการจะประดิษฐ์ หรือเขียนขั้นตอนวิธีแก้ปัญหาและสนองความต้องการค่ะ กระบวนการที่5นะคะ ก็คือการลงมือสร้างค่ะ เป็นการสร้างสิ่งประดิษฐ์นะคะ โดยใช้ทักษะในการสร้างชิ้นงานต่างๆนะคะ หรือใช้วิธีการที่เลือกในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ หรือสนองความต้องการค่ะ ตามที่เราได้ออกแบบไว้ค่ะ ส่วนกระบวนการสุดท้ายนะคะ ก็คือกระบวนการที่6ค่ะ การประเมินผลนะคะ เป็นการตรวจดูข้อบกพร่องของผลงานที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หากพบข้อบกพร่องก็ทำการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นก่อนที่จะนำไปใช้งานค่ะ เรามาดูในส่วนของการประดิษฐ์ของใช้กันค่ะ เราจะดูในเรื่องของพวงกุญแจไม้มะขามนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีกิ่งมะขามขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 1 นิ้วนั่นเองค่ะ เลื่อย กระดาษทรายละเอียดนะคะ แลกเกอร์ค่ะ สว่านมือหรือสว่านไฟฟ้าค่ะ สีโปสเตอร์ สีเพ้นท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำ สีฝุ่น สีน้ำมันก็ได้ค่ะ แล้วก็โซ่เล็กๆนะคะ พร้อมขอเกี่ยวและห่วงกุญแจค่ะ เรามาดูในส่วนของการประดิษฐ์พวงกุญแจไม้มะขาม ตามกระบวนการของงานประดิษฐ์กันค่ะ กระบวนการแรกก็เป็นการกำหนดปัญหาและความต้องการนะคะ ก็คือคิดประดิษฐ์พวงกุญแจให้สมาชิกในครอบครัวและเพื่อน เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดปัญหาและความต้องการค่ะ ส่วนกระบวนการที่2นะคะ ก็คือการรวบรวมข้อมูลนั่นเองค่ะ ค้นหาและรวบรวมข้อมูล การทำพวงกุญแจรูปแบบต่างๆนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่มีหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าจากในหนังสือนะคะ ดูจากที่มีคนทำมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เราเขียนสรุปเป็นแผนภาพความคิดไว้ค่ะ กระบวนการที่3นะคะ การเลือกวิธีแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการนั่นเองค่ะ ตัดสินใจเลือกวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำพวงกุญแจไม้มะขาม เพราะวัสดุไม้มะขามหาได้ง่ายในท้องถิ่น และวิธีการประดิษฐ์นั้นไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ แล้วก็มีความสวยงามด้วยนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดเวลาและแรงงานค่ะ ในส่วนของการประดิษฐ์พวงกุญแจไม้มะขามตามกระบวนการของงานประดิษฐ์ ก็จะเป็นการออกแบบนะคะ การออกแบบก็คือการร่างภาพพวงกุญแจไม้มะขาม ลงในกระดาษนะคะ และระบายสีให้สวยงามค่ะ กระบวนการที่ 5 นะคะ การลงมือสร้างค่ะ ก็คือการทำพวงกุญแจไม้มะขามนั่นเองค่ะ ทำตามขั้นตอนที่ได้ค้นหารวบรวมมาโดยใช้ทักษะในด้านต่างๆนะคะ ก็คือเลื่อยไม้มะขามออกเป็นแว่นๆนะคะ ในแนวเฉียงหนาประมาณ 1 เซนติเมตรค่ะ ต่อมาก็ขัดด้วยกระดาษทรายละเอียด ขัดเบาๆนะคะ จนเรียบทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ทาสีลงบนหน้าไม้นะคะ รอจนสีแห้งค่ะ แล้วจึงเจาะรูกลมๆนะคะ ด้วยสว่านดอกเล็กค่ะ เราเจาะไม่ใหญ่มากนะคะ ให้พอดีกับที่จะร้อยโซ่นะคะ พร้อมขอเกี่ยวนะคะ ทางมุมด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ ต่อมาก็ทาแลกเกอร์จนทั่วนะคะ ทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ จากนั้นทาซ้ำอีก 2-3 ครั้งค่ะ แล้วก็ร้อยโซ่พร้อมขอเกี่ยวในรูที่เจาะไว้ค่ะ แล้วก็ กระบวนการสุดท้ายก็คือการประเมินผลนั่นเองค่ะ ทดลองใช้พวงกุญแจไม้มะขามนะคะ แต่ถ้าหากพบข้อบกพร่องนะคะ ก็ให้แก้ไขก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะคะ นักเรียนนำใบงานที่ได้รับไปเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้ครูเฉลยใบงานค่ะ โจทย์เขาบอกว่า การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งทุกชิ้นงาน ควรปฏิบัติตามกระบวนการเทคโนโลยี ดังนั้นกระบวนการเทคโนโลยีมีอะไรบ้างนะคะคำตอบก็คือ 1. การกำหนดปัญหาและความต้องการ 2. การรวบรวมข้อมูล 3. การเลือกวิธีการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ 4. การออกแบบ 5. การลงมือสร้าง และสุดท้ายค่ะ 6 ก็คือการประเมินผลนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าที่ 50 ค่ะ หน้าที่ 50 โจทย์บอกว่า ถ้านักเรียนมีขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้ว นักเรียนสามารถนำไป ประดิษฐ์ชิ้นงานใดได้บ้างนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ว่าจะตอบอะไรนะคะ ที่ใช้ขวดพลาสติกมาประดิษฐ์ค่ะ คำตอบในส่วนของครูยกตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นกระป๋องออมสิน หรือว่ากระถางต้นไม้ค่ะ ต่อมาค่ะ เฉลยในหน้า 51 นะคะ นักเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถามค่ะ รูปภาพรูปนี้นะคะ และโจทย์ถามว่า 1.1 จากภาพคือสิ่งประดิษฐ์อะไรนะคะ คำตอบก็คือกระป๋องออมสินจากขวดน้ำค่ะ ส่วนข้อที่ 1.2 สามารถใช้วัสดุใดมาประดิษฐ์ได้อีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ไอศกรีม แล้วก็กระดาษลัง หรือนักเรียนสามารถตอบนอกเหนือจากนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนข้อ 1.3 นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการประดิษฐ์มีอะไรบ้างนะคะ คำตอบก็คือกรรไกร คัตเตอร์ กาว ขวดน้ำ ของตกแต่งนะคะ ส่วนข้อ 1.4 สิ่งประดิษฐ์นี้มีประโยชน์อย่างไรนะคะ คำตอบก็คือ เก็บออมเงินนั่นเองค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าต่อมาก็คือหน้าที่ 52 ค่ะ นักเรียนวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาที่กำหนด และเสนอแนวทางในการแก้ปัญหา โดยเขียนลงในแผนภาพความคิด แผนภาพความคิดบอกว่าปัญหาของใช้ของตกแต่งที่ต้องการซื้อให้สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อน มีราคาแพง และรูปแบบซ้ำๆกัน แต่จำเป็นต้องซื้อนะคะ สาเหตุเกิดจากอะไรบ้าง ก็คือ ราคาวัสดุที่ใช้ทำของใช้ของตกแต่งมีราคาแพงนะคะ หรือไม่มีเวลาประดิษฐ์ หรือว่าไม่มีความรู้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือต้องจ่ายเงินมากเกินความจำเป็นค่ะ ผู้ได้รับของใช้ของตกแต่งที่เราซื้อให้นะคะ ไม่ประทับใจเพราะรูปแบบชิ้นงานซ้ำกับที่เคยเห็นทั่วไปนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ ก็คือ ศึกษาออกแบบและประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งเอง โดยใช้วัสดุที่หาได้ง่ายนะคะ และราคาถูกค่ะ เมื่อเราได้แนวทางนี้ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ประหยัดค่าใช้จ่าย ผู้ได้รับของใช้ของตกแต่งที่เรามอบให้เกิดความประทับใจในรูปแบบสิ่งของที่ไม่เหมือนใครค่ะ นักเรียนเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะในหน้าที่ 53 ค่ะ นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการสร้างชิ้นงานพวงกุญแจไม้มะขาม โดยนำข้อความที่กำหนดเขียนลงในแผนภาพความคิดให้ถูกต้องค่ะ นี่จะเป็นในส่วนของข้อความนะคะ นักเรียนเรียงลำดับให้ถูกต้อง ไม่ต้องย่อนะคะ และในส่วนของข้อความที่1นะคะ ก็คือออกแบบพวงกุญแจโดยการร่างภาพนะคะ ต่อมาค่ะ เลื่อยไม้มะขามเป็นแว่นในแนวเฉียง หนาประมาณ 1 เซนติเมตร 3. ขัดด้วยกระดาษทรายจนเรียบทั้งด้านหน้าและด้านหลัง 4. เพ้นสีลงบนไม้รอสีแห้งแล้วเจาะรูด้วยสว่านดอกเล็กเพื่อร้อยโซ่ 5. ทาแลกเกอร์ให้ทั่วทิ้งไว้ให้แห้ง จากนั้นทาซ้ำอีก 2-3 ครั้ง แล้วร้อยโซ่พร้อมขอเกี่ยวในรูที่เจาะไว้ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือหน้าที่ 54 ค่ะ นักเรียนเลือกออกแบบของใช้ของตกแต่งที่สนใจมา 1 ชนิด โดยร่างภาพลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ พร้อมทั้งเขียนขั้นตอนการสร้างชิ้นงานลงในแผนภาพความคิดค่ะ ครูยกตัวอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนของครูนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ ครูยกตัวอย่างเฉยๆนะลูก ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการสร้างกล่องใส่เครื่องเขียนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ออกแบบกล่องใส่เครื่องเขียนโดยการสร้างภาพนะคะ หรือว่าการร่างภาพนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะนำขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้ว มาตัดครึ่งให้พอดีกับสิ่งของที่จะใส่ว่าใส่แล้วไม่ล้ม ขั้นตอนที่ 3 ทำความสะอาดขวดพลาสติกที่ตัดครึ่งจากนั้นตกแต่ง ขั้นตอนที่ 4 ตกแต่งกระดาษให้สวยงามตามความต้องการค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ทดลองใส่ดินสอปากกา แล้วนำไปใช้งานนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ นักเรียนสามารถที่จะทำนอกเหนือจากนี้ได้ค่ะ วาดรูป สิ่งประดิษฐ์อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่านักเรียนต้องเขียนขั้นตอนการสร้างชิ้นงานนะคะ ลงในแผนภาพความคิดด้วยนะคะ วันนี้ครูปูก็สอนจบแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ วันนี้ครูก็ได้เฉลยแบบฝึกหัดไปแล้วด้วยนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ